เอาล่ะนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็สวัสดี เพื่อนๆน้องๆนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าเปลี่ยนอินเทอร์เน็ต หรือว่าการตั้งค่า Internet Explorer ให้เป็น เบราว์เซอร์เริ่มต้นของคุณเองนะครับ หรือ การเปลี่ยนเบราว์เซอร์จาก Internet Explorer เนี่ยให้เป็น Google Chrome นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเปลี่ยน จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลำดับแรกเลยก็ครับ ก็ไปที่ Control Panel นะครับผม Control Panel จากนั้นนะครับ ก็ไปที่ Internet Option นะฮะ แล้วก็ไปที่ Programs นะครับผม จากนั้นนะครับ จะเจอในส่วนตรงนี้นะครับให้ ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปในส่วนของโหมด Internet Program ตรงนี้นะครับ Set Program นะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่ Set Your ตัวนี้เลยครับผม สแกนแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับง่ายๆเลยก็คือ ให้เลือกนะครับเป็น Google Chrome นะครับ หากเราต้องการให้เบราว์เซอร์ของเรานั้น เป็น Google Chrome ในตอนที่เราเปิดเว็บไซต์ครั้งแรกนะครับ จากนั้นก็เซตครับ คลิกเลือกนะครับ คลิกเลือกแล้วก็มากดเซตตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำงานการเปลี่ยนทันทีนะครับ จากนั้นก็กด ok ไปนะครับผม แล้วก็มา ค้นเลยครับ ค้นหมดเลยนะครับ ทดสอบดูก็ได้นะครับผม ลองเปิดดูเบราว์เซอร์ตัวนี้ฮะ ล่ะครับ นี่เลยนะครับ มันจะเปิดเป็น ของ Google Chrome เป็นเบราว์เซอร์แรกเลยทันทีทันใดนะครับผม ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการ ติดตามชมนะครับ เอาหวังว่าการตั้งค่าเบราว์เซอร์ Internet Explorer ให้เป็น Google Chrome นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ เริ่มต้นนะครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม IT View More